ไปนวดมาเรียบร้อย กินข้าวแล้วบ่?
กินแล้ว
กินหยังมื้อนี้?
กินข้าวปุ้น.
กินข้าวปุ้น.
สองถ้วย.
สองถ้วยเลย. กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศ บ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวตูนมื้อนี้ บ่าวตูนก็ได้มาอยู่ห้องพักของสาวนุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย หรือว่าหม่องพักหม่องเซาลาวนั่นแหละเนาะ ทางบ่าวตูนมามื้อนี้ก็ ทางบ่าวตูนก็ได้ซื้อข้าว ซื้อไข่พี่น้องเอ้ย มามอบให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเนาะ ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยพุ้นแหละ เพิ่นได้ฝากเงินมาเป็นจำนวน 1,000 บาท ตั้งแต่บ่าวตูนซื้อหม้อหุงข้าวพี่น้องเอ้ย ในราคา 400 บาท ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือนี่ ทางบ่าวตูนก็ได้ว่าซื้อข้าวซื้อไข่อีหยังเข้ามาไว้ให้ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางลาวไปผู้เดียวนี่ก็ค่อนข้างสิยุ่งยากพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็เลยเอาเงินส่วนนั้นน่ะ เหลือจากซื้อหม้อหุงข้าวก็เลยมาซื้อไข่ซื้อข้าวมาไว้ให้ลาวพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็ซื้อข้าวเจ้าหอมมะลิพี่น้องเอ้ย ประมาณสองถุง สองถุง ถุงละ 5 กิโลพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไข่แผงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาให้ลาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเข้าไปหาทางสาวนุ่น เดี๋ยวเอาเครื่องเอาของเข้าไปมอบให้สาวนุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย หรือว่าพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามีน้ำใจเมตตาช่วยเหลือมาทางสาวนุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็ดีอกดีใจนำหลายพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นบ่าวตูนก็ขออวยพรอวยชัยให้พระอาจารย์จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามแต่ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเมื่อหน้า และขอให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดปีและตลอดไปเนาะ พระอาจารย์ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพระอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่าง ทางบ่าวตูนก็สิได้เอาข้าวไปให้ทางสาวนุ่นเพิ่น บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อเนาะ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย สองถุง ในราคา 110,000 กีบพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เด้บาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ คึมๆเนาะสาวนุ่นเนาะ ฟ้าลงฝนสิตกบ่หรือว่าจังใดนี่พี่น้องเอ้ย
ส้มหอนอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
หอนอยู่
ฮ้อนฮ้อนอยู่บ่ <laughs> เพิ่นย่านเด้นี่เนาะจะว่าอากาศเย็นดีนี่สิว่าพัดลมได้พี่น้องเอ้ยนะ <laughs> เอาสำบายดีเด้อสาวนุ่นเด้อ
สบายดีจ้ะ
โดยพี่น้องเอ้ย บ่ตูนขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นแล้วบัดนี้สาวนุ่นเนาะ มีอารมณ์ดีแต่เช้าจะได้มื้อนี้บ่ไปนวดมาแล้วล่ะบ่
ไปนวดมาแล้ว
ไปนวดมาเรียบร้อย กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินหยังมันนี่
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น
สองถ้วย
สองถ้วยเลยป๊าด
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าดิ
บ่กินข้าวปุ้นแล้วข้าวเลยบ่
แล้วได้แต่ว่ากันยามมื้อแลงก็สิกินอีกเนี่ยนะ
โอ้สิกินหยังยามแลงนี่
ก็หุงข้าวก็กินกับปลากระป๋องนั่นแหละ
บ่
ปลากระป๋องมาเจียง
ปลากระป๋องบ่เตียงทอง
เลย
นี่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะโอ้ยมันก็สุดยอดน้ำปลากระป๋องบ่เตียงกันแหละพี่น้องเอ้ยชุดๆได้ล่ะยำอิหยังเคยเฮ็ดแล้วบ่ยำกินนั่นได้ยำปลากระป๋องนะ
อันก็เคยเฮ็ดอยู่ไทย
บ่แต่ว่ายังบ่ได้ลองของบ่เตียงบ่
ยังบ่เคยเห็น
ยังบ่ลองอยู่
แซ่บแม่นบ่
ฮะ
แซ่บแม่นบ่
อ้าวเจ้าก็ต้องลอง
ลองกันได้บ่มีเครื่อง
ต้องหาฟักบัวหัวหอมบ่
มีอันว่ามีตะไคร้มีไอ้ผักบัวหอมหัวแดงอะนะ
โอ้มีอย่างนี้เอาหลักๆไล่มามึงดูเพื่อมารอบหน้าสิได้ซื้อมาฝากนี่
ก็จำบ่ได้มีหยังเลย
แบบว่าคือเจ้าเคยยำแต่ก่อนน่ะนะ
ก็ใส่ชูรสลงไปน้ำ
เป็นนัว
แม่น
แต่ว่าอย่าให้มันนัวนะ
บ่แต่ว่าแป้งนัวน่ะถ้ามันแสบแล้วก็บ่ต้องปรุง
โอ้ยของเรา
แม่นของเรา
ของเราสุดยอดเลยของบ่เตียงนะ
มีแต่อันนั้น
แน่นนึบ
มาปรุงแล้วก็คันอยากกันมักอันนั้นในกาสิน้ำปลาลงไปนิดนึง
ๆโอ้
แต่ว่าน้ำปลาบ่ใส่เด้อใส่แม็กกี้
เมื่อกี้เอาเนาะมันสิได้บ่เค็มแฮง
แม่น
แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ตูนได้กินได้ชิมมานี่โอ้แซ่บ
แซ่บ
ปลากระป๋องบ่เตียงพี่น้องเอ้ยไปได้ลองก็ถือว่าโอ้สุดยอดได้ล่ะติดใจได้ล่ะพี่น้องลองมึงเด้อสานุ่นเด้อเอาเว้ามาเบิ่งดูหลักๆมีหยังแน่เดี๋ยวทางบ่ตูนมา
ใส่กระเทียม
มื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อเครื่องมันมาให้ยำแล้วก็สิให้เจ้ายำสู่กิน
ยำแล้วมันเฮ็ดบ่ได้แล้ว
นะเอาลองเบิ่งเนาะใช้ความสามารถเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมีหยังแน่บอกมาดูหลักๆเลยเครื่อง
เทียมหอมหัวแดง
หอมหนึ่งหอมหัวแรง
กระเทียม
สองกระเทียมบ่
โดยตะไคร้
สามตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บ้านเฮาเอิ้นหัวสิงไค สามแล้ว
กะ
มีบ่ใบมะกรูดใช่บ่
คันมันมีก็ใส่
โอ้หอมได้ดิเนาะ
แต่ว่าปกติเขาก็มีอันหอมมะแดงอะไรมันก็หอมอยู่แล้ว
โอ้ใส่ตัวนั้นแทนก็ได้เนาะ
แต่ว่าใบมะกรูดแล้วก็ไอ หอม
หอม
หอมบัวหอมนั่นต้นหอม
อ๋อหอมบัวหอมต้นหอมต้นหยังเฮานี่บ่
อ่า
โอเค สันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยำสู่กินนี่เด้อ
แล้วก็มา แล้วก็บีบมะนาวใส่
มีบักนาวน้ำเนาะ โอ้ยหั่นมักพริกบาดนี้เนาะพริกลิบเนาะ
บีบมะนาวใส่ แม่นหางพริกไอ้พริกไอ้ พริกแดงที่มัน
พริกเลง
ยังสดอยู่นะ พริกสดพริกแดง
พี่น้องเอ้ยเว้ามากก็ส้มปากจะได้บาดนี้ ชุดอยากจะได้พี่น้องเอ้ยเอาไว้มื้อหน้าเด้อสนุนเด้อ
เลย
เดี๋ยวมื้อหน้ามาบ่ตูนสิแวะเข้าตลาดพี่น้องเอ้ยแต่ก็ซื้อเครื่องยำนี่ล่ะ ผักหญ้าข่าตองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอามาให้สาวนุ่นเพิ่นยำเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เลย มันต้องมีเคียงหั่นเด้
เคียงยังบ่มีบ่ มีดเด้ซะ
มีดก็บ่มี
มีดยังบ่มี
<laughs> เลยบ่มีหยังเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อคืนนี่ให้เขาแกะอันข้าวสารให้ก็ให้ อันห้องนั้นแกะให้
ให้ คนข้างห้องนี่บ่
เลยแกะถุงข้าวสารให้
เพื่อนข้างห้องแกะถุงข้าวสารให้เอาคือว่าเนาะทั้งเอ้ย
เลย
เขาก็ แกะยากพี่น้องเอ้ยสิจับสนจับเฮมันก็สิยากอยู่แล้วเนาะ
ทั้งแกะยากแล้วก็บ่มีหยังพร้อม
โดยยังขาดหยังแน่ซะตอนนี้นะมีหยังแน่แบบเครื่องเฮาสิใช้ในครัวเรือนนี่นะแบบว่าที่เฮาสิจำเป็นเฮ็ดนี่
ก็
ถ้วยบวงอิหยังเฮาก็มีครบแล้วเนาะ
แต่บ่มีแล้วแต่ว่าอันคันแม่นซื้อไข่มาก็ต้อง บางทีก็อยากทอดไข่ก็บ่มีหม้อทอดคือเก่าละ หม้อทอดไข่ก็บ่มีหม้อเป็นหม้อกระทะ
หม้อทอดไข่ ถ้าเป็นหม้อกระทะไฟฟ้านี่สิดีเนาะสนุนเนาะ
เลย เลย
พี่น้องเอ้ยยังขาดอยู่หม้องนี้บาดนี้
แต่ก็มีดหยังนี่แหละ มีดเคียง
โดย มีดเคียงพอได้หั่นผักหั่นหญ้าเนาะ
เลย โคกสากบ่เอาก็ได้หรือเอาบ่
โดยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮา
คงสิบ่ได้ตำหยังหยอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็ พอได้หั่นนี่ย่ำปลากระป๋องว่าเตียงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหั่นผักหั่นหญ้าหั่นหัวจิงไข่หรือว่าตะไคร้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เลย เลย
มันก็ต้องใส่เนาะเอ้ย
เลย
มีดเขียงพี่น้องเอ้ย อ๋อโต ยังสองสามอย่าง หลักๆเลยนี่โอ้ยลืมไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน ตรงเตาอหย่างสักอย่างนี่มันผัด บ่มีเนาะ เฮาสิทอดคงทอดไข่นี่ก็บ่ได้อีก
แม่น ก็ต้องอันหม้ออันนั้นแหละ
หม้อไฟฟ้า
หม้อไฟฟ้า
ราคาเท่าใดเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิบ่แพงปานใดดอก
โดยฮอดบ่500
ຮ້ອນ
ทางบ่ตูนก็ลืมถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อน่ะมื้อซื้อหม้อหุงข้าวน่ะเนาะ ลืมถามเบิ่งเนาะ มีแต่ว่าพู้นแหละ เพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ ก็มีแต่ว่าซื้อหม้อหุงข้าว บ่แม่น ขออภัยพี่น้องเอ้ย ซื้อกระทะไฟฟ้าเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
พอใช้ได้อยู่หรอวะ
เป็นหม้อคล้ายๆ หม้อนั่นเด้
นะ
สมมุติว่าเขาจะกินไอ้ เขาเรียกอะไร เอิ้นหยัง
แบบใด
ย่างหยัง เป็นหม้อนั่นน่ะนะ หม้อย่างหม้อหยังเลยแบบ วางเลย เอาวางใส่เลยนะ ในหน้าหม้อนะ
เป็นหม้อย่าง หม้อเขาเฮ็ด
หม้อไฟฟ้า
หม้อไฟฟ้าคล้ายๆ
โดย
แบบเฮ็ดกินหมูกระทะอีหยังนี่บ่
โดย แต่ว่าเขาจะกินอยู่เวียงหยังเขาจะก็
อ๋อ มันสิง่ายกว่าบ่แนวนั้นน่ะ
แม่น มันเป็นหม้อที่ว่าทางมันก็สิมีแบบเป็นหม้อยาวๆ ก็บ่ยาวเลยล่ะ
โดย
เขตนี้ก็จะเป็นหม้อต้ม หรือว่าสิต้มไข่หรือหยังก็ได้
อ๋อ
หรือเอาทอดไข่ก็ได้ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นแบบเฮาย่าง
อ๋อ เซ็ตอยู่ในหั่นเลย
แม่น
คู่กันเลย
แม่น มันอยู่ติดกันเลย
โอ้ สะดุ้นเห็นอยู่ไสน่ะ อยู่เวียง
ก็
เคยใช้บ่เนี่ย
เคยใช้อยู่
โอ้ ทั้งหมด
อยู่ไทยก็เคยใช้อยู่
บ่ ง่ายสะดวกสำบายเลยเนาะ แม่น ตัวนี้เนาะ โอ้ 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 อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าพุ้นละ มีแต่วอนนำผู้ใหญ่ใจดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าอยากให้ทางสาวนุ่นเพิ่นใช้เครื่องใช้เครื่องสอยสะดวกสำบายง่ายขึ้น ก็มีแต่ว่าวอนนำผู้ใหญ่ใจดีนี่ละ ฝากเงินฝากคำมาให้ก็ได้เงินได้คำก็สิซื้อหม้อหุงข้าว กระทะไฟผงไฟฟ้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าอยากช่วยเหลือสาวนุ่นก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าทางลาวโดยตรงก็ได้พี่น้องเอ้ย แม่นทางบ่ตูนก็ลืมคิดไปเนาะ โอ้ ซื้อไข่แล้วเฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เตาก็บ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ย
มาทำกินเลย
แม่น มันก็ได้แต่ต้มแหละนี่เนาะเอ้ยเนาะ ต้ม
ต้มก็ต้องใช้หม้อหุงข้าวหั่นแหละ
หม้อหุงข้าวเอาก็สิเสียไว้อีกบาดนี้
โดย
เดี๋ยวหุงข้าวหุงน้ำอีกเนาะ มันก็สิบ่ดีอีกพี่น้องเอ้ย ถ้ามีหม้อต้มโดยเฉพาะไคอยู่ คือทางเอื้อยเพิ่นนะ รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ แขนเฮาก็เนาะ
โดย
ไคอยู่ซั่นคำว่าแนวน่ะ เริ่มมานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่ตูนก็ลืมเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทุกเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนุ่นลาวนี่ก็สิใส่เสื้อแขนยาวอยู่โดยตลอด ถ่ายแต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่คือพ่อแม่พี่น้องได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ลาวใส่เสื้อแขนสั้นมื้อนี้พี่น้อง
มันฮ้อนเด้
โอ้ อากาศมันฮ้อนบ่ สิว่ามาแปลกหูแปลกตาแท้เด้ว่าซั่นเนาะ คือทางแขนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้มีหม่องผ้าหม่องหยังแล้วว่าเอื้อย
บ่
บ่ได้มีบ่โอ้
โดย แต่รู้สึกว่ามันน้อยอยู่เด้บ่
บ่ มันก็บ่ได้แหละ มันก็ส่ำกันอยู่เด้ ส่ำๆ กันอยู่ ลองแลใส่กันเบิ่งดู ลองเอาออกมา เอาออกมายืดออกมาเบิ่งดูได้ เออ นั่นเด้ มันก็บ่ได้แม่นว่าสิดงสิรีบเด้พี่น้องเอ้ย แปลกอยู่เนาะ อันนี้แค่มีแค่ว่าตรงข้อมือนี่เนาะเอ้ยเนาะ
นี่มันน่าจะเป็นนิ้วเดียวนี่ที่มันจอหูถูกเป็นพวงเลยนะ
อ๋อ
นิ้วโป้นี่แหละ
ที่ว่ามันดึงเข้ากันเลยน่ะนะ
แม่นมันน่าจะจอหูมาเลยแบบเฮ็ดให้หมู่เป็นไปทั่วทิศทั่วแดน
อ๋อ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็เศร้าเลยเอ้ย เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้าเฮาได้นวดอยู่คุมื้อคุมื้ออยู่ เอ้ยก็ออกกำลังกายนำกำหันกำนี่นำมันแหละเนาะ
เลย
พอได้ออกกำลังกายนิ้วนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย เวลานั่นก็ยกคงยกแขนก็ได้ยกอยู่บ่แบบมาออกกำลังกายยกขึ้นยกลงอย่างประมาณนี้
เฮ็ดอยู่หัดก็เฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ด
ยามว่างๆเอ้ยก็เฮ็ดเบิ่งเด้อ
เลย
เฮ็ดออกกำลังกายยามเฮาว่างนี่แหละยามเฮานั่งดินนั่งหัวเฮามีเวลาเฮาก็ออกกำลังกายนำกำหันกำนี่ยกหันยกนี่แบบเพื่อว่ามันสิมีเหือมีแฮงจังซั่นนะ ให้แบบมันคลายเส้นมันน่ะ ก็มันนี่ มันสิดีอยู่หากเบิ่งก็สิดีขึ้นเรื่อยๆเด้อล่ะ บ่อยากไปหาหมอเบิ่งอยู่แน่บ่หรือว่าจังใด
บ่อยากไปพ่อเพิ่นก็ บ่แนะนำ
อืม ว่า
เพิ่นว่า เพิ่น
เพิ่น
คิดเส้นคิดเอ็นให้แล้วก็แล้วเพิ่นก็ได้เพิ่นว่า
โดยพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นก็บ่แม่นว่ามันก็บ่ได้ได้ง่ายหั้นนะ
ต้องใช้เวลาบ่เอ้ย
ก็คือใครแม่น
ต้องใช้เวลาอยู่
แต่เพิ่นว่าคันได้ไปหาถ้าไปผ่าตัดจักสิผ่าตัดอีหยัง
บ่
แม่นบ่
มันเกี่ยวกับเส้นเลย
แม่นถ้ามันเป็นเส้นน่ะเพิ่นก็เป็นหมอเส้นเด้
อืม ในแขนในหยังเอ้ยนี่ยังบ่ได้ผ่าได้หยังได้บ่เอ้ย อืม
บ่ได้ผ่าหยังเลย
บ่ ทางบ่ตูนก็
ว่าจะผ่าตัดหัวก็ยังบ่ได้ผ่า
บ่
จนโกนผมออกซื่อๆแม่น
เออตะกี้นั่นบ่ แล้วก็แล้วเลยบาดนี้
ผมใหม่แล้วนี่แม่น
พี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ทางบ่ตูนก็ลืมถามไป ถามชาวนุ่นก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยก็สิได้ ให้รับรู้นำกัน ขออนุญาตเด้อเด้อ ตกลงมาจากชั้น4นี่ บ่ได้มีหยังรับรองเลยบ่
ได้ยินเพิ่นว่ามันจะมีไอ้กันสาดออกมาแต่ว่ากันสาดก็บ่ได้เขาบ่ได้เฮ็ดแน่นหั้นนะ
อ่า
ก็คือทะลุลงคือกัน
โอ้กันศาสตร์
แม่น
เป็นประเภทผ้าบ่
บ่เป็นสังกะสีหรือเป็นหยังก็บ่ฮู้
ผ้าใบบ่ สังกะสี
บ่ฮู้คือกัน
ที่ว่าเพิ่นก่อออกมาอัน
แม่น
ข้างๆโดย
คือจั่งหน้าต่างเนี่ยเพิ่นก็มุงหน้าต่างหน่อยหนึ่ง
มุงเกาะกระเทิบออกไปโอ้ผู้ดี
แม่น แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดดีแหละก็คือว่าตกลงมาใส่แล้วก็มันก็พังเลย
ทะลุ ขาดตกลงไปอีก
แม่น
โอ
มั้นก็สิจองไว้บ่โดนดอก
ฉันบ่ซะ อ่า
บ่แฮงบ่ได้ดอก
โอ้
คือแฮงคนบ่แฮงๆเนาะตกลงมา
อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็ลืมไปคิดช่อนว่าเมื่อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงเฮิมเราถามพี่น้อง <laughs> ทางลุงเฮิมเราถามมาแต่ทางบ่ตูนก็เลยมาถามสาวนุ่นอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ๋อหลักๆเลยนี่ก็คือเพิ่นไปมุงกระเทิบมุงเกาะหลังคาออกไป
โดย
แล้ววันนี้ ตรงห้องเอื้อยนอนนั่นมันผัดไปตรงกับหม่องนั่นบ่ อ๋อแล้ววันนี้ตกลงไปผัดไปถึกซะอัน
โดย มันเป็นสั่นเป็นสั่นเด้สั่นไปสั่นมาคือว่าสั่นสั่นสองก็จะมีอันมุ้งแบบหน้าต่างออกยันฝนสาดนะ
อ๋อ อ่า โดย
สั่นสามก็สิมุ้งหน้าต่างออกคือเก่านะ
อ๋อ มันไปตกถึกตัวใดสานี่นะตัวลุ่มบ่
ถึกพื้นนี่
ตัวพื้นตัวชั้นแรกเลย แม่นบ่ชั้นหนึ่งพื้นดินนี่เลย
สั่นดิน แม่น แม่น
โอ้อยู่ชั้นแรกพี่น้องเอ้ยจังพอแล้วมันแบบเอาง่ายๆกับมันแรงนุ่มถ่วงลงมามันสิความหนักก็สิไปค้างอยู่หั่นหน่อยเนาะเพราะว่ามันสินั่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยตกลงหั่นแล้วก็ จังค่อยมาตกพื้นอีกเทื่อนึง
โดยแต่ลงหันบ่แม่นว่ามันสิอยู่เลยก็คือมันเอาลงมาเลย
อ๋อ เอาสังสีลงมาพร้อม
แม่น
บุ้มลงมามันปุลงตารางเลยบ่ทอดพื้นเลย
แม่น ฮอดพื้นเลย
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางตุนก็ลืมไปพี่น้องเอ้ยเอาฮู้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้ยินคิดช่อนเมื่อลุงเพิ่มเว้าเมื่อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางตุนก็ได้ถามจะแจ้งให้ ทางแขนเอื้อยเราก็ปกติดีพี่น้องเอ้ยผิดแต่ว่าตรงแค่เส้นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ตรงแค่เส้นซื่อๆลองแบบ <coughs> เบิ่งดูฮะ
เฮ็ดบ่ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยออกกำลังกายเบิ่งดูฮะ
เฮ็ดบ่ได้
ยืดแขนยืดแข้งแบบนี้นี่ <laughs> ย่างก็เริ่มคล่องแล้วบ่ ดีขึ้นแล้วบ่ไง ยามเฮาย่างเฮาหยังนี่ก็
ก็บ่ฮู้คือกันต้องเบิ่งให้เบิ่งคนที่เขาสังเกตเบิ่งแต่เอื้อยนั่น
บ่ในตัวเอื้อยได้ไหม แบบว่ารู้สึกว่าย่างเฮาเริ่มคล่องแคล่วไปเรื่อยๆอยู่บ่
ก็ยังเอื้อยว่ายังคือเก่า
ย่างอะนะแต่ว่าแขนนี่ดีกว่าเก่า
โดย
อ๋อ บ่แม่นหยังทั้งพิน
แต่ว่ามื้อนี้นะเพิ่นนวดตรงนี้เด้เพิ่น
นวดตรงข้อแข้ง
แม่นเพิ่นคิดพวกเส้นพวกหยังออก
อ๋อ
แขนขานี่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้นวด
บ่ เอาไปที่ละสเต็ปบ่หรือว่าจังใด
แม่น
ทางพี่น้อง FC เพิ่นก็เป็นห่วงมาหลายหั้นนะสาวนุ่นเพราะว่าย่านว่าไปเสียเวลาจังซี่นะย่านเสียเงินเปล่าๆว่าซั่นนะ
โดย โดย
เพิ่นก็เป็นห่วงมา ว่าเพิ่นได้ผู้ใดคนหลายท่านเพิ่นก็แนะนำให้ไปหาหมอเบิ่งเป็นหยังอย่างประมาณนี้นะ
โดย
แต่ว่าทางสาวนุ่นนี่ลองเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าทางนี้ก็เป็นหมอรักษาเส้นโดยตรงอยู่แล้วเนาะ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็
เพิ่นก็บ่แนะนำให้ไปโรงพยาบาลเด้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นอยากได้เงินอย่างเดียวดอกเพิ่นก็บอกให้เอื้อยไอ้
โดย
บำบัดอยู่บ่แม่นว่าสิ
โดย
เพิ่นสิเฮ็ดอย่างเดียว เพิ่นว่าถ้าอันบำบัดช่วยกันมันก็สิแล้วไวมันก็สิเซาไวแล้วก็
แม่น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 
อันลูกก็บ่เสียเงินหลายนะ
เอา
เพิ่นก็บอก
โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ลดให้แหน่บ่เอ้ย
เพิ่นก็ซ้ำนั่นตลอด
สำนั่นตลอดอ๋อ
ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดมาแต่ก็ราคาเดิม
บ่ ลดลงมาให้หน่อยกว่าเนาะขอนำหน่อยกว่าต่างซอยกันว่าแน่นี่ <laughs> เพิ่นชื่อจังได๋ท่านหมอหรือเอื้อยพ่อฮู้อยู่บ่
วิจิตรบ่หรือจังได
ท่านหมอจิต
วิจิตรบ่หรือ
ท่านหมอวิจิตร
ประมาณนี้เราจำบ่ได้
บ่เอื้อยจำบ่ได้บ่โดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ซื้อวิจิตรอะไรบ่มีเฟซ
อืม
เดี๋ยว
ท่านหมอเพิ่นชื่อจังได๋เอ่ยพ่อฮู้คร่าวๆอยู่บ่
ชื่อวิจิตรนี่แหละ
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นได้ดีแล้วว่านี่เนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ยท่านหมอวิจิตรว่าซั่น
เลย
เนาะ เอ้าเว้ายืดเยื้ออะไรพี่น้องเอ้ยทางประตูนก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทางสาวนุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือซื้อข้าวหอมมะลิมาสองกระสอบพี่น้องเอ้ยกับไข่แผงหนึงเนาะมามอบให้สาวนุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้ละอยู่ทางฝั่งไทยเป็นพระอาจารย์ ที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้ทางประตูนเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเหลือจากซื้อหม้อหุงข้าวทางประตูนก็ได้ซื้อข้าวซื้อไข่ซื้อหยังนี่แหละมาไว้ให้เราบัดนี้พี่น้องเนาะ
เลย
อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวมามอบให้เราก่อนพี่น้องเลยเอาสาวนุ่นซ้ำสิกินเจ้าบาทนี่นี่ เป็นตามมะลิอย่างดีเลย
เลย
ถุงหนึ่งก็บรรจุได้อยู่ประมาณ5 กิโลถุง5 โลได้พี่น้องเองนะสองถุงเนาะแล้วเอาไข่มาให้น้ำแน่แผงหนึ่งพี่น้องเลยเอาไข่แผงหนึ่ง
วางมันสิตก
โดยนี่เด้อพี่น้องไข่มาให้ทั้งสาวนุ่นเพิ่นแผงหนึ่งเซ็ตบาทนี่เจ้ามีไข่หมูมีหม้อหุงข้าว
เลย <laughs> บ่แม่นบ่มีหมอทอด
หม้อ บ่แม่นขออภัยพี่น้องเอ้ยหม้อข้าวมีแล้วหม้อหุงข้าวมีแล้วไข่ก็มีแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือหม้อบาดนี้หม้อกระทะไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยต้องได้ทอดได้ต้มอีหยังกันมันต้องใส่พี่น้องเอ้ยในส่วนนี้เนาะนะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าให้สาวนุ่นเนี่ยแล้วฝากขอบบุญขอบคุณอวยพรอวยไส้ให้ทั้งพระอาจารย์เพิ่นอยู่พังไทยแน่สาวนุ่นเลย
เลย โดย
เนาะ
โดยขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์ที่อยู่ฝั่งไทยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นอยู่แบบ
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
อายุมั่นขวัญยืนโดย
ที่เพิ่นเมตตา
ให้เพิ่น โดยเพิ่นเมตตาที่เพิ่นสงสาร
โดย ทุกๆท่านเนี่ยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นเนาะ
โดย
ที่ว่าส่งเงินส่งคำมาให้ ที่ดูโตนเมตตาสงสารทั้งสาวนุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ขอบคุณ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ จงอยู่ดีมีแฮง ท่านให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาท่านร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ เจ้า
โดย ไป สาวนุ่น เว้าหลายยายห้าง ทั้งบ่าวตูนก็มอบเครื่องมอบของแล้วก็สิได้กลับแล้วแหละบาดนี้ แล้วก็กับยังเหลืออยู่เงินนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวตูนสิเอาเงินให้สาวนุ่นเพิ่นก่อนเด้อ เพราะว่าเหลือจากซื้อข้าวซื้อหยังแล้วก็สิเอาให้มอบให้ทั้งสาวนุ่นเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็สิได้เอาเงินให้ทางสาวนุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 360,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเงินกีบก็ได้ บ่าวตูนก็ได้ซื้อข้าวซื้อไข่ ข้าวนี่ก็ตกอยู่ประมาณถุงละ 110,000 สองถุงก็ 220,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ มันถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่วะ 200 บ่ 200 ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่า 100 หนึ่งมันก็ตกอยู่ประมาณ 50,000 200 นี่ก็แสนปลายพี่น้องเอ้ย ประมาณถุง 200 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ก็แผง 70 พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณ 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย ก็ยังเงินเหลืออยู่ประมาณ 70,000 พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนสิได้มอบให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาสาวนุ่นนะ โดย เงินที่เหลือนั่นแหละเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ทางบ่าวตูนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่หากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางสาวนุ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เด้อพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังขาดกระทะไฟฟ้าคือว่านะบาดนี้เนาะสาวนุ่น
โดย
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย ไปซะ ขอตัวอำลาพาจากแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวนุ่นบ่าวตูนขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะ ทางบ่าวตูนก็ได้มาทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็ซื้อข้าวซื้อน้ำ ซื้อไข่มาให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็เงินเดือนจากมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็ได้ซื้อให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มันเหลือมาทางบ่าวตูนก็มอบให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็ได้ซื้อไข่แผงหนึ่งแล้วกับข้าวคือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวตูนก็ดีอกดีใจนำสาวนุ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทุกๆ ช่องทางพี่น้องเอ้ย ที่เมตตาสงสารทางสาวนุ่นเรา บ่ว่าสิผู้ใหญ่ใจดีทางช่องทางใดก็ตามแต่เนาะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางสาวนุ่นก็บ่าวตูนก็ดีใจนำหลายๆ อนุโมทนาเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเราก็เป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พระอาจารย์ที่อยู่ฝั่งไทย ที่ได้ส่งเงินมาให้ทางบ่าวตูน ได้นำพามาให้ทั้งสาวนุ่นเพิ่นในครั้งนี้เนาะทั้งบ่ตูนเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้บ่ตูนก็ดีอกดีใจหลายขอให้พระอาจารย์จงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้สมคำมุ่งมั่นลังปรารถนาเด้อพระอาจารย์ให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพระอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่าขอให้พระอาจารย์จงอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะตลอดปีและตลอดไปสาธุพี่น้องเอ้ย ไปว่าลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ๋ยทั้งบตูนขอจบคลิปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทั้งบตูนขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ